คลิปนี้ผมจะมาทดสอบความคมชัดของรุ่นเครื่องเกม Trimui Smart Pro จะเปิดวางขายในปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนมกรานี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเครื่องเกม พี เอส พี ในเกม Monster Hunter สาม ดี นะครับ รุ่นนี้ขายดีมากในต่างประเทศนะครับ ผมสั่งไป สั่งเครื่องนี้ไป ห้าสิบ เครื่องทางโรงงานเขาส่งมาให้แค่ ห้า เครื่องนะครับ ส่งให้มาทดสอบเฉยๆนะครับ แล้วราคาเปิดตัวรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาแค่นี้จะทำได้ขนาดไหนนะครับ หน้าจอความคมชัดของเขา หน้าจอ ips นะครับ ปุ่มกดเครื่องนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ ซ้ายและขวา เครื่องเกมยี่ห้ออื่นไม่ที่ราคา สองสามพัน ไม่มีรุ่นไหนที่ทำแบบนี้ได้สักตัวนะครับ จบแล้วนะครับการทดสอบเครื่องเล่นเกมพกพา Trimui Smart Pro หน้าจอ ips นะครับ ระบบเสียง ดีมากนะครับ มีสองลำโพงคู่